ฮัลโหลเหล่าทาสที่น่ารักของเดียน มาดามกุงกิงคนที่สวยแซ่บที่สุดในสามโลกมารายงานตัวแล้วจ้ะ พวกหล่อนนะพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วตามเดียนมาเผือกเลยยะ เรื่องของสัปดาห์นี้เป็นเรื่องของนักร้องสาวสายฮาคนหนึ่งชีไม่ใช่คนสวยมากนะ แต่ก็สวยพอประมาณ ไม่สูงแล้วก็ไม่คล้ำ ออกแนวผิวคนไทยปกตินี่แหละ แต่พอชีเดบิวต์มาสายฮาเลยทำให้ภาพลักษณ์ของชีถูกลดความสวยลงกึ่งหนึ่ง ยิ่งชีแจ้งเกิดกับเพลงต่างจังหวัดด้วยแล้ว ยิ่งทำให้เครดิตชีในสายตาชาวเน็ตส่วนมากนั้นน่ะ ลดลงไปอีก ด้วยความที่ก่อนหน้านี้ชีมีดราม่ามาให้ได้เคลียร์กันตลอด ซึ่งก็เป็นเรื่องเดิมๆ เรื่องความสวยที่ถูกแซวว่าไม่สวย ไม่ดี ไม่เด่น ไม่นางเอก ทำศัลยกรรมมาแน่นอน บลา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  เลยทำให้ชีนะ ออกมาตอบกลับชาวเน็ตทุกครั้ง เขาเรียกว่าตอบกลับชนิดที่พูดแต่คำเดิมๆว่าฉันไม่สวยแล้วจะทำไม แต่ฉันสวยกว่าพวกหล่อนแล้วก็คนธรรมดาทั่วไปแล้วกัน ที่สำคัญฉันน่ะเก่ง ฉันน่ะมีความสามารถมากนะ บลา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  ตอนแรกกระแสที่มีไปถึงชีนั้นน่ะ ก็เป็นแนวให้กำลังใจ อยากให้สู้ ไม่อยากให้คนด้วยกันเองอะมาบูลลี่กันเอง แต่หลังๆมาเนี่ยชีเริ่มเวิร์ดเวอร์และบ้าบอมากขึ้นเรื่อยๆ เอะอะอะไรนิดอะไรหน่อยก็ออกมาลองแลกแหกกระเจิง พยายามดันคอนเทนต์หว่านล้อมให้เป็นข่าว ก็เข้าใจอยู่นะว่าค่ายชีอะเป็นคนเก่งคอนเทนต์ สร้างกระแสนะก็เก่ง แต่ก็นะ คนไทยไม่ได้โง่ตลอดเวลานะยะ มุกการตลาดเดิมๆที่ครูเพลงหรือคอนเทนต์ของค่ายสอนมาเมื่อสิบปีก่อนนั้นนะ ไปอัปเดตใหม่นะลูก จะได้มีคอนเทนต์อื่นบ้าง จะได้ถูกพูดถึงเรื่องงานกันบ้าง ไม่ใช่เป็นนักร้อง แต่ไม่เคยถูกพูดถึงเรื่องเพลงเลย ดีแต่ถูกพูดถึงถึงเรื่องอื่น มันน่าอายเขา มันดูแล้วตลก เป็นนักร้องนะแต่เจือกไม่มีเพลงดัง มีแต่ข่าวโต้กลับชาวเน็ตในประเด็นเดิมๆ ที่บอกว่าฉันน่ะสวยอย่างเดียว ใช่นะใช่ลูก หนูสวยในแบบของหนูนั่นแหละ ถ้าเทียบกับคนในหมู่บ้านลูกกันนะ ลูกน่ะสวย ผิวดีและออร่าที่สุดในหมู่บ้านแล้วล่ะ แต่ลูกคงลืมเทียบกับอ้ำพัชราภา เบลล่าลานี หรือแพนเค้กเขมนิจหรือเปล่าลูก หนูไม่ได้อยู่โทนเขาเลย ที่จะออกมาตอบกลับชาวเน็ตแบบมั่นหน้าว่าลูกสวยได้น่ะ ขนาดอ้ำหรือเบลล่าตัวแม่ของวงการบันเทิงอ่ะ เขายังไม่กล้าชมตัวเองว่าสวยเลย มีแต่คนอื่นชมทั้งนั้นน่ะ ทั้งเรื่องหน้าตาและความใจบุญ ความเป็นคนดี แต่หนูจะมั่นอะไรเกินขนาดนั้นนะลูก คือมันไม่ได้อะไรหรอกนะ เดียนไม่ได้รังเกียจการตลาดเดิมๆของลูกหรอก เพราะเดียนก็ไม่เห็นว่ามันจะส่งเสริมหนูตรงไหนเลย มีแต่ฉุดให้คนตลกแล้วก็กลายเป็นเรื่องโจ๊กมากกว่า เดียนน่ะแนะนำนะลูกนะ เอาเวลามั่นหน้ามั่นโหนกของหนูไปทำงาน ไปทำเพลงใหม่ๆ คิดคอนเทนต์ใหม่ๆในการนำเสนอดีกว่าไหมลูก เอาให้มันอึ้งในภาพลักษณ์และความสามารถของหนูไปเลย ไม่ใช่ให้เขามาหัวเราะใส่ว่าข่าวของฉันน่ะนะ มีแต่ข่าวว่าฉันสวยและพูดด้วยตัวเอง พูดคนเดียว ไม่เอานะลูกมันตลก เดี๋ยวเดียนขำให้ฟันร่วงเลย <laughs>